ก็สวัสดีครับ เนี่ย วันนี้ออกมาสายเลย เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเด็กๆอยู่ไหนกัน ไหนดูบรรยากาศกัน นี่ประมาณนี้เลย ข้างหลังเป็นเขาใหญ่นะฮะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลย ดูเมฆหมอก ลอยขึ้นสูง ตอนเช้าเนี่ย หมอกจะเต็มเลยนะ บริเวณด้านหลังเนี่ย หมอกปกคลุมหมดเลย เจอแล้วเจอแล้ว นอนในร่มแล้ว เนี่ยช่วงนี้จะมีหญ้าคลุมดินพืชคลุมดินเนี่ยเยอะเลย เอาไป ปลูกหลังบ้านเนี่ย ตกแต่งเป็นสวนหญ้าหน้าบ้านได้เลยเนี่ย มันจะเป็นพืชคลุมดิน นี่องครักษ์ เอามาฝึกใหม่ เอามาฝึกใหม่เอาไว้ต้อนควาย บรรยากาศ นี่แบ่งโซนนะ แบ่งโซนไว้ให้เด็กๆได้กินหญ้า วันนี้ อยู่ตรงนี้ เช้าจะให้แทะเล็มฝั่งนี้ สายๆก็ออกมานี่ เดี๋ยวเย็นๆก็จะเอาออกไปข้างนอก มีอีกแปลงหนึ่ง เครื่องตัดหญ้าไม่เสียตังค์ นี่ครับ อยู่นี่หมดเลย อยู่นี่เลย อยู่นี่ก็จะมีลูกสาวเก้าเจริญ ตัวนี้เป็นลูกสาวทองใบ ตัวนี้เป็นลูกสาวทองใบ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกสาว เก้าเจริญ นี่เลย ก็สายพัฒนา เริ่มต้นครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เจ้าบิ๊กเฮง วันนี้จะเปลี่ยนสะพายให้ใหม่เริ่มตึงแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น เป็น สายเงินอุทัยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกชายเก้าเจริญเอ้ยไม่ใช่ ลูกชายช้างอุดร นี่เลย ลูกชายช้างอุดร ตัวนี้เป็นแม่น้ำเพชรสายเพชรอุดร ส่วนแม่เผือก แม่เผือกนี่จะเป็นลูกสาวมังกรขาว เป็นลูกสาวมังกรขาว ส่วนตัวนี้เป็น แม่สายอุทัย จะได้โครงสร้างหน่อยตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกที่ติดท้องมา นี่เลย ประมาณนี้ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้เป็นเขาแก้วเล็บแก้ว แม่เผือกที่เขาแก้วเล็บแก้วแล้วก็ จมูกนี่ ไม่ด่างนะครับไม่มีจุดด่างดำ นะคนเก่ง ไม่เอาไม่เอา ตัวนี้เป็นบิ๊กเฮง เดี๋ยวจะเปลี่ยนสะพายให้ใหม่วันนี้ สะพาย ตึงแล้ว เริ่มตึง พักผ่อนตามอัธยาศัยอันนี้ขี้ดื้อเนี่ย ขี้ดื้อ ชอบหยอกแรง จะกลับหรือยัง จะกลับกันหรือยัง นี่นะครับประมาณนี้ สายพัฒนามือใหม่ครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ